ครับไทรงามนะครับตอนนี้ ท้องฟ้ามีแต่น้ำฝน ดูครับ ตกตั้งแต่ตี2ตี3เช้านี้ก็ยังไม่หยุดเลย พายุลูกไหนเนี่ย หมดวีหมดวันนะครับวันนี้ดูแล้ว หมดวีหมดวันครับ ดีอยู่บ้านนะครับ มืดตึ๊บเลยนะครับ ต้องใส่จะทั้งวันนะครับวันนี้ เช้าวันอาทิตย์ หน้าตลาดเทศบาลตำบลไทรงาม ท้องฟ้ามีแต่น้ำฝนนะครับเช้านี้ ไทรงามบ้านเฮา ใครรู้ช่วยบอกหน่อยครับ พายุลูกไหนเข้า ตกตั้งแต่ตี2เมื่อคืน เช้านี้ก็ยังไม่หยุดเลยครับจะ8 โมงเช้าแล้วเนี่ย ไม่ต้องทำมาหากินกันแล้วนะครับ ตกทั้งวี่ทั้งวันนะครับวันนี้ดูแล้ว ตลาดนะครับตลาด ไม่มีรถเลย ฝนตกฝนตก เดี๋ยวนะครับแค่นี้ก่อนนะครับ